เอาอันนี้ก็เอาโดยย่อก็แล้วกัน อันนี้เอาโดยย่อ นะ โดยย่อก็เอาลองมาดูนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้านะเล่มที่อ่าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เล่มที่สิบห้าท่านตรัสไว้ในเล่มที่ ยี่สิบหกข้อที่สามร้อยเก้าสิบ นะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเล่มที่สิบหกข้อที่สามร้อย เล่มที่ยี่สิบหก นะข้อที่สามร้อยเก้าสิบ นะท่านตรัสว่าท่านนี่เป็นหมอผ่าตัดกิเลส ชั้นเยี่ยมที่สุดเลย เนี่ยมาดูนะ พระพุทธเจ้าในท่านยืนยันเลยนะในพระไตรปิฎกที่ยี่สิบหกข้อที่สามร้อยเก้าสิบ นะ พระองค์ยืนยันเลยว่าท่านนี่เป็นโอ้โหหมอชั้นเยี่ยมที่สุดเลยนะ เนี่ย เอาเรามาดูเราเป็นพระพุทธเจ้าท่านว่างั้นนะตัวท่านเป็นหมอผ่าตัดลูกศรคือกิเลสชั้นเยี่ยม นะท่านเป็นหมอชั้นเยี่ยมที่สุดในการ ผ่าตัดกิเลสอันเป็นลูกศรที่ทิ่มแทงชีวิต อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนะ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่ากิเลสตัณหาความอยากนั้น เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลย นะ ใน มหาขันธกะพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่หนึ่ง นะพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสถึงว่า นะต้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเกิดจากกิเลสตัณหา นะ ในปฏิจจสมุปบาท นะกองทุกข์ทั้งมวลนั้นย่อมเกิดด้วยประการฉะนี้นะเกิดจากอะไรเกิดจากทุกข์ใจโศกะ ความเศร้าโศกปริเทวะคร่ำครวญรำพันห่วงหาอาลัยอาวรณ์ทุกข์ไม่สบายใจโทมนัสเสียใจอุปยาสคับแค้นใจ และต้นเหตุของทุกข์ใจกับกองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเกิดจากตัณหากิเลสตัณหาความอยากนี่แหละ นะ จากอวิชชาความไม่รู้นะจนสร้างกิเลสตัณหาขึ้นมา แล้วก็ทำให้เกิดทุกข์ใจและทำให้เกิด ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นสามารถผ่าตัด กิเลสตัณหาออกไปจากชีวิตได้ท่านจึง ตรัสว่าถ้าผ่าตัดกิเลสตัณหาออกไปได้นี่จะดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้เลยท่านตรัสอย่างนี้เลยนะ ถ้าตัณหาดับความทุกข์ใจดับท่านตรัสว่าเป็นอันว่ากองทุกข์ทั้งมวลนั่น ย่อมดับด้วยประการฉะนี้นะเพราะเราจะดับกิเลสตัณหาได้ เรื่องราวของการผ่าตัดทุกข์ใจออกจากชีวิตจึงเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ นะถ้าโดยย่อนะอันนี้คงเวลา มันก็เหลือน้อยละนะเวลาเหลือน้อยเนี่ยเอาโดยย่อเนี่ยนะ การผ่าตัดกิเลสตัณหาออกไปจากชีวิตเนี่ย ในอาพาธสูตรที่พระเจ้าตรัสว่าโรคหายฉับพลันเนี่ย นะโรคหายฉับพลันในอาพาธสูตรที่ท่านก็ตรัสว่า วิราคะท่านก็ตรัสถึงอย่างเงี้ยวิราคะเลย นะ วิธีการผ่าตัดกิเลสตัณหาแบบสั้นที่สุดคือวิราคะ ในพระไตรในอาพาธสูตรเนี่ยพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่หกสิบอ้าวเรามาดูการผ่าตัดกิเลสตัณหาด้วยอริยสัจสี่แบบสั้นๆอริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะที่พระเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเล่มที่สี่ข้อที่สิบสี่ ทุกข์คือทุกข์ใจที่มีกับสภาพต่างๆนะ แล้วก็เหตุแห่งทุกข์ท่านก็ตรัสว่าเป็นกิเลสตัณหาความอยาก นะสภาพดับทุกข์นิโรธคือดับความอยาก นะ ด้วยมรรคคือวิราคะท่านตรัสอย่างนี้นะ วิราคะเอาแบบย่อที่สุดนี่ง่ายๆเลยนะก็ตรงกับอาพาธสูตร ที่พระเจ้าตรัสสูตรที่โรคหายฉับพลันทันทีเลยนี่ก็จะมี ดูกระอานนท์วิราคะสัญญาเป็นไฉนนี่คือสิ่งที่ให้ทำสิบข้อหนึ่งในนั้นเป็นวิราคะสัญญา ดูกระอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีต คือธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง ระงับสังขารคือการปรุงแต่งสุขสมใจอยากทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยาก อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่องไป นะ ธรรมเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวงธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา สละคืนอุปธิทั้งปวงคือกิเลสทั้งปวง ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเห็นไหมสิ้นไปแห่งความอยากธรรมเป็นที่สำรอกกิเลสนะ นี่เดี๋ยวค่อยอธิบายตัวนี้สำรอกกิเลส ราคะนี่แหละ ธรรมเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์เนี่ยธรรมชาติที่เป็น ธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์นี่แหละก็ธรรมชาติของพุทธะนี่แหละ ดูกระอานนท์นี่เรียกว่าวิราคะสัญญานะ อันนี้วิราคะสัญญานี่ก็คือการ วิราคะก็คือการคลายราคะราคะคือสุขสมใจอยาก คลายจากสุขสมใจอยากออกไป นะเจอโอ้ใจมันอยากได้ ดังใจอยากได้สุขสมใจอยาก ก็มีปัญญาที่จะตั้งศีลมากำจัด ด้วยปัญญาอันยิ่งอย่างตั้งมั่นไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องตั้งแต่เรื่องชั่วไปจนถึงเรื่องดีเรื่องที่เลวร้ายมากๆไปจนถึง เลวร้ายน้อย นะเรื่องที่ดีน้อยไปจนถึงเรื่องดีมากก็ต้องหยุดความอยากให้หมด แต่เบื้องต้นให้หยุดอยากในชั่วแล้วไปอยากในดีก่อน แล้วเมื่ออยากในดีไหนทำได้ก็ทำไปทำไม่ได้ก็ฝึกวางความอยากอย่างนี้เป็นต้น ด้วยวิราคะ วิราคะนี่ก็คือคลายสุขสมใจอยากออกไป พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการจะคลายสุขสมใจอยากออกไปได้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่สามสิบก็ต้อง พิจารณาไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนของกิเลส ต้องมีปัญญาเห็นให้ได้ว่าสุขสมใจอยากเนี่ยมันไม่เที่ยงมันแป๊บเดียวหมดไปมันไม่มีจริง และมันเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล น่าตั้งแต่อยากนี่ก็เป็นทุกข์ ทุกข์ใจทุกข์กายทุกข์ใจที่ มันไม่ได้ตามที่อยาก มันจะเป็นทุกข์ใจ น่าแล้วเป็นกล้ามเนื้อต้องไปเกร็งตัวบีบทุกข์ใจออกเลือดลมไหลเวียนไม่ได้ก็เป็นทุกข์กาย เป็นทั้งทุกข์ใจทุกข์กายทันทีที่มีความอยากและไม่ได้ตามที่อยาก พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่สิบสี่ว่า อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เนี่ยมันจะมีทุกข์ใจทุกข์กายทันทีเลย นะทุกข์ใจทุกข์กายพอได้สมใจอยากก็ลดทุกข์ใจทุกข์กายชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งแล้วก็ละลายไป ทั้งหมดนี่เสียพลังหมดเลยนะเสียพลังไปสร้างทุกข์ใจทุกข์กายเสียพลังไปลดทุกข์ใจทุกข์กายเสียพลังไปดีใจ แวบหนึ่งละลายไปเสียพลังตลอดเวลาเลย นะเสียพลังไปลดทุกข์ใจทุกข์กายในก็ชั่วคราวนะเสียพลังไปสร้างทุกข์ใจทุกข์กายเสียพลังไปลดทุกข์ใจทุกข์กายชั่วคราวเสียพลังไปดีใจแวบหนึ่งแล้วก็ละลายไปมันเสียพลังหมดเลย จากนั้นเสียพลังอะไรต่อเสียพลังไปกลัวจะหมดไป หมดไปกลัวไม่ได้มา โอ้ยทุกข์ที่ไม่ได้มากล้ามเนื้อต้องไปเกร็งตัวบีบทุกข์ใจออกพยายามดันออกเลือดลมไหลเวียนไม่ได้เป็นโรคได้ทุกโรค ยิ่งอยากไปเสพสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยก็ไปเสพสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยวัตถุที่เป็นโทษเป็นภัยเข้ามาอีกเป็นพิษเข้ามาอีก อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยอยากได้มากๆก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง และในพลังในหลักสันนิธานสูตรก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก นะและใน หลักของพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่ สิบเอ็ดก็จิตวิญญาณที่ คิดแบบนี้คิดพูดทำ ทุจริตผิดศีลแบบนี้ก็บันทึกเป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล โอ้ยทุกข์ต้องไปกลัวเรื่องร้ายที่เข้ามาอีก ต้องไป พยายามเสียพลังไปแก้ไขอีก โอ้แก้ไม่ได้ก็ทุกข์แก้ได้ก็ระงับทุกข์ชั่วคราวแก้ไม่ได้ก็ทุกข์อย่างนั้น งานชีวิตก็ต้องทุกข์ตลอดกาลนานอยู่อย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ากองทุกข์ทั้งมวลย่อมเกิดด้วยประการฉะนี้ นะ นี่เราก็พิจารณาให้ชัดๆว่าสุขสมใจอยากมันไม่เที่ยงไม่มีจริงและเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล มันเป็นทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากทุกข์กลัวจะหมดไปเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล เมื่อเราชัดเจนก็โอ้เลิกอยากได้ไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง ชีวิตก็ยินดีในในความไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่น อะไรเกิดอะไรดับก็ไม่ทุกข์ก็สุขสบายใจไร้กังวลอย่างนี้เป็นต้นนะ อย่างเงี้ยก็มีความสุขสบายใจไร้กังวล นะตลอดกาลอะไรจะเกิดจะดับก็ไม่ทุกข์นี่แหละเรียกว่าวิราคะสัญญานะ อันนี้ดับไปที่ได้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องนะแล้วก็ไปจนถึง นะ นิโรธสัญญานิโรธก็นัยยะเดียวกันอันนี้ดับให้เกลี้ยงนิโรธก็ดับให้เกลี้ยงทุกเรื่อง ก็นัยยะเดียวกันนิโรธสัญญาวิราคะสัญญานั้นคลายไปเป็นลำดับลำดับนิโรธก็ดับเกลี้ยง นะอย่างนี้เป็นต้น จากนั้นเราก็ อะไรควรทำก็ทำไม่ควรทำก็ไม่ทำ <laughs> ล้างไปทีละเรื่องนะล้างไปทีละเรื่องล้าง ความอยากในเรื่องชั่วก่อน นะอยากได้สุขสมใจในเรื่องชั่วก่อนแล้วไปติดดีก่อน มีความสุขที่ได้ทำดี เสร็จแล้วดีไหนทำได้ทำเข้าไปดีไหนทำไม่ได้วาง นะ วางโอ้อยากก็เป็นทุกข์ไม่อยากก็ไม่ทุกข์ร้ายเกิดมาแทนก็ยินดีรับยินดีให้หมดไป นะรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นอย่างนี้ใจก็ผ่องใสไร้กังวล นะ เมื่อชีวิตดับทุกข์ใจได้กล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมก็ไหลเวียนสะดวกเลยพลังกลับมาเป็นของเราสร้างดูดสารและพลังงานมาเลี้ยงเซลล์ให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคออกไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลย ก็จะพบว่าโรคหายฉับพลัน นะอย่างมหัศจรรย์นะ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ในอาพาธสูตรนี่แหละนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า นะ ลำดับนั้นแหละท่านพระอานนท์ได้เรียนสัญญาสิบประการนี้ในสำนักของ พระผู้มีพระภาคแล้วได้เข้าไปหาท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่านพระคิริมานนท์ครั้งนั้นแล อาพาธนั้นของท่านพระคิริมานนท์สงบระงับโดยพลัน เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ เห็นไหมโรคหายฉับพลันเลย ท่านพระคิริมานนท์หายจากอาพาธนั้นก็แลอาพาธนั้นเป็นโรคอันท่านพระคิริมานนท์ละได้แล้วด้วยประการนั้นแล นะ นี่ก็โรคหายฉับพลันทันทีเลยในอาพาธสูตรรวมทั้งในหลายๆสูตรที่พระเจ้าตรัสว่าถ้าปฏิบัติได้ถูกตรงในโรคหายฉับพลันเลย นะ อาจารย์ก็ได้พิสูจน์ตามแล้วก็ได้ช่วยเหลือหลายท่านให้โรคหายฉับพลันนี่เยอะเดี๋ยวนี้สนุกนะหลายท่านนี่โรคหายฉับพลันเมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องได้ลงตัวนะ อ่า ทีนี้ก็มาดูข้อที่สาม ผลของการบูรณาการเชิง